อยู่เมืองพิชัย
โอ
ความจริงพวก้นี้ก็เพื่อนกันหมดเป็นคนรุ่นเดียวกัน
อ้าว
เป็นแม่ทัพเหมือนกันนะ
อ๋อ
รวยๆจ้า
ครับครับ
เพื่อนๆกันรวยๆนะจ้าโชคดีมีตัวเออหอรวยๆมากๆนะจ้า เออไอ้หนูเอ้ย พี่เกือบจำหน้าไม่ได้ไอ้ท่านดูหน้าจำได้ได้คนเดียว รวยๆนะจ๊ะ ไม่งงหรอก
อืม
อ้าวรวยๆนะจ๊ะโชคดีมีสุขเลย รวยมากๆไอ้ละครเรื่องนี้มันน่าแสดงนะ
อืมอันนี้ประวัติศาสตร์ของผีนี่ครับเข้าท่ากว่าเยอะเลย
ใช่ ใช่ รวยๆนะจ๊ะ ถ้าจะแสดงก็ไปถามแม่ชีวรมัยรู้ข่าวละเอียดดี
อ๋ออ๋อมาชีลงมา ครับ
ตอนนี้ก็เป็นนั้นว่าพระยาพิชัยยกกองทัพมาจากเมืองพิชัย
อ้าว
มาตั้งที่บางกะปิ
อ๋อเขตนี้เอง
ใช่ไหม
ครับครับ
เขาคิดว่ารอเข้าได้ทางข่าวข่าวว่ารอหนึ่งฆ่าพระเจ้าตากสินก็โกรธ
โอ
เพราะเพื่อนไม่น่าจะทำกันเลย
้ อืม
ไม่น่าจะขบฏแบบนี้ใช่ไหม
อ๋อพญาพิชัยกับรอหนึ่งในเพื่อนกันเหรอ
ก็เพื่อนกันพระเจ้าตากสินก็เพื่อนกันเพื่อนกันทั้งหมด ตั้งสิบคนกว่า
อ๋อ อ๋อ โกรธแล้วตอนนี้โกรธแล้ว
แต่ว่านั่น ทหารต่อได้นะ
โกรธแล้วโกรธแล้ว
แล้วคณะรอหนึ่งก็ออกไปสามคนนั่นมาทั้งกองทัพนะ
โอ้โห
คณะรอหนึ่งออกไปสามคน
พี่โถ
ไปถึงสามคนก็ถามว่ามึงมาทำไมวะ พระยาพิชัยบอกว่าคดีข่าวว่ามึงฆ่าท่านใหญ่เขาเรียกท่านใหญ่นะแล้วพระเจ้าตากสินเรียกท่านใหญ่
โอ้โห โอ้นับถือมากเลยนะ
ใช่ มึงฆ่าท่านใหญ่เลยกูอยากได้สมบัติเหมือนกันนี่หว่า กูจะเอามั่งที
โอ
มึง้เอาสมบัติกูจะแบ่งมั่ง
ครับครับ
รอบหนึ่งก็ถามว่ามึงได้ข่าวจากใครอ่ะเขาใช้ศัพท์ภาษาไทยแท้นะ
โอ้
มึงได้ข่าวจากใคร
ครับ
พอเขาลือกันว่าข่าวลือไปทั่วประเทศ ว่าพระเจ้าตากสินตายเพราะมึงฆ่าสั่งฆ่า นั้นพระยาพิชัยรอบหนึ่งก็บอกมึงลงมาจากคอช้าง
อ่า
ลงมาคุยข้างนอกห่างๆคน
ครับ
ท่านกระซิบบอกความจริงให้ฟังเวลานั้นยังไม่ได้ไปส่งพระเจ้าตากสินใช่ไหม
โอ้
พระเจ้าตากสินยังอยู่
โอ้ยังอยู่ยังอยู่กรุงเทพใช่ไหม
ยังอยู่อยู่ในวังเก็บเงียบไปก่อนฆ่าตายแล้ว
ครับอยู่ว่ะ โอ้ตายแล้วนี่
อ๋อออกไม่ได้ <laughs> ฆ่าตายแล้วออกไม่ได้
แต่แต่ว่าแก
ออกให้คนเห็นไม่ได้นะ
อ๋อ
ตายไงแก่แล้วเนี่ย
ครับตายอยู่แก
พระเจ้าตากสินใจเหลือแต่ภิกขุศีล ภิกขุศีล
โอ้ จริงจริงตากสินตายไปแล้วเนี่ยหายไปแล้ว
ศีลตามภิกขุไง
ครับครับ
งั้นพระเจ้าเขาเลยพาพระยาพิชัยเข้ามาพบ พระเจ้าตากสินก็เล่าความเป็นมาให้ฟัง ก็ทราบความเป็นจริงก็หายโกรธก็ยกทัพกลับ ตอนนี้ก็มีปัญหาอยู่ว่าทำยังไงพระยาพิชัยจะรับราชการต่อไป ถ้าเป็นแบบนี้รับราชการต่อไปไม่ได้ใช่ไหม
ทำไมเหรอครับ
เขาไปรู้ถือว่าเพื่อนฆ่าเพื่อนไอ้ข่าวออกมางั้นนี่นะ
อ๋อความเข้าใจ
ก็เป็นละครอีกฉากหนึ่ง
อ๋อ
พระยาพิชัยก็ยกทัพกลับ รอบหนึ่งก็เรียกพระยาพิชัยมาเฝ้า นี่เป็นนี่เป็นเป็นละครนะ
อ๋อ ละครนะฮะ
ละคร มาเฝ้าคอยรับราชการต่อไปช่วยกันช่วยบ้านเมือง
ครับ
พี่ชายบอกว่าไม่ต้องการเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนาย
โอ้โห
รอหนึ่งก็สั่งประหารชีวิต
อ้าวเอาอีกแล้วประหารอีกแล้ว
เอาแค่อ้าว คนอื่นตายแทนอีก
<laughs>
พระยาพิชัยก็ไปชื่ออื่นต่อไป
พี่ชายแท้เบตายแทนนะ
ใช่ใช่ พระยาพิชัยจริงๆก็ไปเป็นพระยาอื่นต่อไป
โอ้เปลี่ยนนะเปลี่ยนชื่อเสียงเองนะโอ้
เปลี่ยนไป หมดเรื่องหมดราวไป
เข้าใจแก้ปัญหานะ
แต่ว่าเอาเดี๋ยวเอาเอาตอนจบสักนิดหนึ่งเดี๋ยวจะย้อนไปตอนตอนตอนกลางอีกหน่อย
ครับครับครับ
เอากันตอนจบตอนที่ท่านจะกลับท่านบอกเวลานี้ที่ห้าครึ่งแล้ว
โอ้โห
ความจริงเล่าละเอียดมากนะเรื่องราวเยอะแยะ ฉันไม่อยากจะไล่ฟังเดี๋ยวจะหายฉันบ้า
ครับครับ
นี่ก็บ้าเยอะไปแล้ว
เฮ้ไม่เป็นไรนะพ่อ
เอาแค่บ้าครึ่งตัวก็พอนะ
เป็นเรื่องของผีเขาไม่เป็นไรหรอกฮะ
โดยๆจ้ะ โดยๆมากโยมเอ้ยโชคดีมีตัวนะจ๊ะ เออรวยมากๆความปลอดภัยทุกอย่างนะ พระเจ้าตากสินนั้นปรารถนาพุทธภูมินะ
ครับครับ
รวยๆนะจ๊ะ เวลานั้นพระโพธิสัตว์มีมากจึงรบชนะง่าย
โอ้ เรียกว่าในทีมสิบทหารเสือพระเจ้าตากสินนั่นส่วนใหญ่โพธิสัตว์ทั้งนั้นเลยนะ
เออ ใช่ใช่ ก็ไปแต่ว่าตอนเช้าท่านจะกลับบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งไป
ครับ
ท่านบอกจะสว่างแล้วนี่เดี๋ยวใครมันไม่เห็นเข้า
โอ้
ผีกลัวคนเห็น
น่า ชนะอย่างอื่นได้
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพยาบาลมันจะมาไขกุญแจประตู
โอ้
เดี๋ยวมันจะเห็นเข้าจะยุ่งมาก แล้วท่านก็ไม่ได้นอนทั้งคืนมันจะหาผมมาแกล้งท่าน
อ่า
บอกกับเจ๊เพิ่งไปดิถามทำไมล่ะ
เอายืนยืนยืน
บอก ว่าไอ้เด็กๆพวกนี้นะทั้งหมอทั้งพยาบาลนะมันชอบเล่นหวย
โอ
มีเลขหวยไหมล่ะ
้ นั่นแน่พระพระขอหวยได้
แน่ ถ้าบอกเอ๊ะสมัยเรานะ มันมีแต่หวยจับยี่กี ไอ้หวยประเภทนี้ไม่มี
โอ
แต่ไม่เป็นไร
้
ท่านไม่มีตังค์ใช้ก็ผมมีตังค์มายี่ห้าตังค์ล้วงกระเป๋าโยนเป้งไปใต้เตียงเห็นเลขยี่ห้าเจ้า
โอ้
ฉันก็ไม่ได้คิดว่าเป็นหวย
ครับ
เข้ามาเลยโยมจ้ะ อ้าวรวยรวยโชคดีมีตุ่มโยมนะ อ๋อสี่ชุดเลย อ้าวรวยมากๆโยมเอ้ยโชคดีมีตุ่มจ้า อ้าวรวยมากๆโชคดีมีตุ่มจ้า อ้าวรวยรวยคุณเอ้ยเข้ามาเลยลูกเข้ามาลูกจ้ารวยมากๆปรารถนาสมหวังทุกอย่างแบบไม่รู้จ้าเออ อ้าวโชคดีมีสุขรวยๆนะจ๊ะ เอาของหนูเลยเออ รวยมากๆปรารถนาสมหวังทุกอย่างมา อ้าวรวยๆลูกเอ้ยโชคดีมีสุขนะจ๊ะ รวยมากๆปรารถนาสิ่งใดเขาได้สิ่งนั้นสมความปรารถนานะจ๊ะ รวยๆขอให้โชคดีมีสุขนะ อ้าวรวยๆลูกเอ้ยโชคดีมีสุขนะจ๊ะ อ้าวรวยๆนะจ๊ะ เออรวยมากๆแขนก็สุดแขนนะยืดไปสุดแขนนะ อ้าวรวยๆเจ้าโยมจ้าโชคดีมีสุขนะ อ้าวรวยๆคนเอ้ยโชคดีมีสุขนะจ๊ะอ้าว อ้าวรวยมากๆปรารถนาสมหวังทุกอย่างนะเออ อ่าเป็นอันว่าหลังจากท่านโยนสตังค์ให้แล้วนะ
ครับ
ท่านก็หายไป
ไม่ต้องไม่ต้องเปิดประตูออกนะ
ไม่ต้องเปิดตัวออกออกหรือไม่ออกมันหายเฉยๆ
อ๋อครับครับ
นะ พอตอนเช้าเจ้าผู้จ่าพยาบาลมันก็มาเปิดประตู แล้วก็คุยไปคุยมาถามว่าหลวงอาครับเมื่อคืนนี้มีอะไรบ้างไหม
<laughs> เข้าใจเข้าใจ
เขาถามว่ามีอะไรบ้างไหมบอกเออเห็นพระเจ้าตากสินท่านมาว่ะ
เออ
ท่านมาว่ายังไงเบอร์เล่าเรื่องย่อให้ฟังขอย่อๆก็แล้วกันนะ
ครับ เออ
ถ้าเล่าละเอียดก็ต้องเล่ากันยันวันเลยเลยจ้ะ
ครับ
แต่ว่าเวลาท่านจะกลับ ท่านบอกว่าท่านไม่มีตังค์ท่านมีมายี่ห้าตังค์ท่านโยนไปใต้เตียง เท่านั้นนะมันรู้เรื่องนะเราไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
มันไปคิดเป็นหวยไอ้เลขติดท้ายสองตัว
สองตัวรัฐบาลเอา
โอ้
ข้างล่างใช่ไหม
รัฐบาลก็ดีแล้วตาตะเขียนด้วยที่
<laughs> รัฐเขียน
เป็นอันว่าทำอาจารย์เอกออกจากราชการไปหนึ่งคน
อุ้ยน่าสงสารโถไอ้จังสงสารน่าสงสาร
ไม่ใช่ถูกไล่
ทำไมอะ
มันได้สตังค์กระสอบข้าวสาร
หมายถึงว่าที่เอาเงินไปถูกหวยเล่นหวยถูกหวยนั่นเหรอโอ้โห
ใช่ โอ้โหลาออกเลย เสียดาย
มา
เรียนจ่ามาแค่จ่าเอกได้แค่จ่าเอกไปซะแล้วเสียดายแต่มันไม่เสียดายแฮะ
ครับ โอ้โหถูกมาก
ฉันไม่อยากรู้ว่าเป็นหวย แล้วตอนรุ่งขึ้นรู้สึกสตังค์มาเยอะตอนนั้นฉันเข้าโรงพยาบาลไม่มีตังค์อ่ะ
เออ
ตามปกติฉันไม่มีตังค์เขานะ
ครับครับ
ตังค์ให้ไปส่วนตัวแต่จริงถือเป็นของสงฆ์หมด
โอ้
ที่ถวายถวายมาเนี่ยถือเป็นของสงฆ์หมดเพื่ออานิสงส์บรรดาญาติโยมใช่ไหม
อ๋อครับครับ
แล้วได้อานิสงส์ใหญ่ เวลาเข้าโรงพยาบาลจริงๆก็มีตังค์อยู่ไม่ใช่ไม่มีตังค์เลยมียี่สิบบาท
โอ้โหแม้สมัยก่อนหลวงพ่อรวยจนขนาดนี้เหรอ
ไอ้ยี่สิบบาทนี่ต้องประจำกระเป๋าไว้เพราะอะไรไหม
ครับ
ถ้าใครมันจุดธูปอย่างน้อยวันที่สามต้องถึง
โอ้
ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้เหตุผลไม่อยากไปเฉยๆก็จุดธูปเรียกนะ
อืม ครับครับ
เดี๋ยวนี้ไม่เอาเขาจุดเท่าไหร่ไม่ไป
ถึง ถึงจะจุดหลายๆดอกหลายครั้งหลายหนก็
กี่ตังยังไม่ไปเลยไปไม่ไหวเมื่อก่อนยังหนุ่มอยู่นี่
อ๋อ
ยี่สิบบาทแล้วเพื่อค่ารถค่าเรือเท่านั้นเองไม่มีอะไร
สำหรับจะเดินทางไปสงเคราะห์งั้นเหรอ
ใช่ใช่ท่าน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  เขาจุดธูปไม่เกินสามวันถึงแล้ว
แหม แหมคิดว่ากลับไปจะลองลอง <laughs> จุด
จุดได้ไม่เป็นไรหรอก
ครับแต่
ลูกมีที่บ้านแล้ว
โอ้โห โอ้ให้ลูกลูกทำงานแทนงั้นเหรอ งั้นก็ตกลงว่าพอรุ่งขึ้นก็ถูกกันกันกันเยอะแถวๆนั้นเลย
ฉันก็แปลกใจว่าเอ๊ะมันเอาอะไรตังมาให้กันทำไมวะ สรุปแล้วเงินได้ตั้งสี่ห้าพันบาท
โอ้โห
ถามพวกมึงเงินเดือนเท่าไหร่วะ ถ้าตังไหนมาให้กู